และสำหรับวันนี้นะคะเนจะมาแชร์ 3 เทคนิคค่ะที่ทำให้เนสามารถมีผู้ติดตามนะคะครบ 1,000 Subscribe ได้ในระยะเวลาเพียง 2 เดือนเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่ามีวิธีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจำเป็นจะต้องทำที่เป็นคลิปกระแสค่ะ คลิปกระแสหมายความว่ายังไงเนี่ยล่ะคะ คลิปกระแสก็คือคลิปที่มีคนสนใจมากๆ อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เรารู้สึกว่าตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของกลุ่มคนจำนวนมากมายนะคะสำหรับของเนเองเนี่ยเริ่มต้นด้วยในส่วนของเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเรารู้สึกว่าเรามีการทำงานไปแล้วก็ตอบปัญหาเรื่องนี้เยอะมากๆ แล้วก็เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะคะเขามีปัญหาแล้วเราอยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับเขานะคะ เราก็เลยลองทำคลิปขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมาอธิบายในส่วนข้อสงสัยต่างๆ ตอนนั้นก็คือพร้อมเพย์ทำยังไง พร้อมเพย์คืออะไรนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของคลิปเกี่ยวกับการโอนเงินแล้วโอนเงินไม่สำเร็จเป็นเพราะสาเหตุอะไรบ้างนะคะ ใครอยากดูก็ไปย้อนดูคลิปได้นะคะ คลิปเหล่านี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เป็นความสนใจของคนหลายๆคน คนเป็นล้านคนน่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีคลิปมาของเรา1คลิปนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะมีคนทำเรื่องนี้นี่เยอะมากๆนะ แต่ว่าในความเยอะมากแล้วก็อาจจะยังไม่มากพอสำหรับกลุ่มคนแบบมหาศาลนะคะทำให้คลิปเนเนี่ยถึงแม้ว่าเราเผยแพร่ขึ้นไปแค่เพียงไม่กี่คลิปเท่านั้นนะ ก็เป็นคลิปที่สามารถที่ทำให้เรามีผู้ติดตามเยอะมากขึ้นนะคะ และก็จะช่วยให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนนะคะ เวลาระยะเวลาในการดูคลิปเนี่ยได้เยอะด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะทำได้ 1,000 Subscribe และมีจำนวนชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงเนี่ยก็จะสามารถทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับอันดับ 2 นะคะที่เนคิดว่ามีความสำคัญมากๆนั่นก็คือการแชร์นั่นเองค่ะ การแชร์เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ที่ทำให้คนได้มีโอกาสในการดูคลิปเราได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเลยนอกจากการอัปโหลดคลิปวิดีโอขึ้นไปบนแพลตฟอร์มของ YouTube แล้วนะคะ เราก็ต้องทำการแชร์วิดีโอของเรานะคะ ไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสนะคะในการที่จะเชิญชวนคนนะคะ เข้ามาดูคลิปของเรานั่นเองค่ะ และเมื่อมีการดูคลิปของเราเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะคะ การที่เขาแชร์ออกไปหรือว่าการที่เขาเปิดขึ้นมาดู ก็เป็นโอกาสเพิ่มคนดูได้มากขึ้นเช่นกันนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่รู้จะแชร์ที่ไหนแน่นอนหน้าเฟซตัวเองก็อย่างแรกแล้วนะคะ ก็แชร์ไปได้เลย สิ่งที่สำคัญอย่างอื่นๆ ก็คืออาจจะแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆด้วยนะคะ ที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรา อย่างเช่นตอนนั้นเนี่ยเนมีทำเรื่องเราไม่ทิ้งกัน .com ใช่ไหมก็มีการแชร์เข้าไปในกลุ่มที่เกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อหากลุ่มคนที่เขาสนใจเรื่องนี้และติดตามเรื่องนี้อยู่นะคะ เพื่อโอกาสในการเข้ามาดูอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มโอกาสในการติดตามถาวรด้วยค่ะ เทคนิคที่ 3 นะคะก็คือการใส่ใจในทุกๆคอมเมนต์ที่มีการมาเม้นในคลิปวิดีโอของเราค่ะ ถามว่าเราจำเป็นจะต้องตอบทุกคำถามที่มีการถามเข้ามาในคลิปวิดีโอหรือเปล่าสำหรับเนเนมองว่าสำหรับจุดเริ่มต้นนะคะ ที่เรายังมีเวลาในการดูแลคนที่เข้ามานะ คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญและเป็นพื้นฐานที่ทำให้เรานะคะ มีโอกาสในการเพิ่มผู้ติดตามที่เป็นผู้ติดตามเราจริง ๆ ที่ชอบในคอนเทนต์เราจริง ๆนะคะ แล้วก็จะสามารถต่อยอดไปในอนาคตได้นะ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้รู้ว่าเราใส่ใจกับการที่คุณเนี่ยเข้ามาเจอคลิปเรา แล้วก็เราจะพยายามดูแลเขาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ และนั่นคือสิ่งที่เนทำมาตลอดเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของการเยียวยาเงิน 5,000 บาทมีคำถามเยอะมากๆ เนต้องตอบคำถามเยอะมากๆไปไล่ดูได้เป็นแบบ 200 กว่าคอมเมนต์เลยทีเดียวนะคะ บางทีเนี่ยตอบคอมเมนต์จนแบบว่าไม่มีเวลาตัดคลิปนะคะ ตัดคลิปจนดึกจนดื่นนอนดึกดื่นก็มีนะคะ แต่ก็เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเนาะเราทำไปแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่เขาเข้ามาดูคลิปของเรานะคะ ความคาดหวังของเนในการทำคลิปขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราเจอปัญหาในการทำงาน เราเจอคนที่มีปัญหาแบบนี้ซ้ำๆๆๆๆกันเยอะมาก ถ้าเรามีการทำคลิปมาสักอันหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาให้สักคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คิดว่ามันก็เป็นประโยชน์มากแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจทำคลิปขึ้นมา ก็เลยเกิดเป็นคลิปแรก ๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งการที่เราตอบคอมเมนต์ของเขาเนี่ยก็ทำให้มันมีการโต้ตอบกันสองฝั่ง มันไม่ได้รู้สึกว่าเรามีการพูดอยู่คนเดียวนะคะ คนที่เขามาถามเขาก็ได้คำตอบในสิ่งที่เขาอยากจะรู้ไป มันก็win-win ทั้งสองฝ่ายนะคะ การที่เราสามารถช่วยแก้ปัญหาเขาได้ มันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราก็ภูมิใจนะที่เราสามารถที่จะหาคำตอบมาให้กับเขาได้นะคะ แล้วก็มันเป็นการพัฒนาทักษะของเราในด้านอื่นๆ ต่อไปเลยนะทำให้เรารู้อะไรที่มากขึ้นกว้างขึ้น เราจะได้มีเวลาในการติดตามข่าวสารมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครก็ตามที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์มาเยอะๆเนี่ยให้มานั่งตอบแบบโหบางทีแบบคนที่มีคนติดตามเยอะๆแล้ว ให้มาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มันคงเป็นไปไม่ได้ เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าคนที่มีผู้ติดตามเยอะเขาคงไม่ดูมาดูคลิปนี้ถูกปะเพราะฉะนั้นนะคะในตอนนี้ที่เรามีผู้ติดตามไม่เยอะเรายังมีระยะเวลานะคะ ในการที่จะใช้เวลากับคนที่เขาเข้ามาคอมเมนต์กับเรา ก็ถือว่าเขาให้เกียรติเรามากๆนะคะ ในการที่ให้เรานะคะเป็นที่ปรึกษาอีกทางหนึ่งของเขานะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนนะคะละเลยในทุกๆคอมเมนต์ที่มีการเข้ามา ไม่มีเวลาตอบก็กดถูกใจกดหัวใจไปให้ก็ยังดีนะคะ เพราะฉะนั้น3สิ่งนี้แหละค่ะที่เนคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญและเป็นใจความหลักที่ทำให้เนนะคะ สามารถมีผู้ติดตามนะคะ ได้ครบ 1,000 คน ซึ่งก็ผ่านกฎข้อแรกของ YouTube นะ สิ่งที่ต้องทำถัดไปนั่นก็คือในส่วนของเก็บชั่วโมงนะคะให้ครบ 4,000 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เนี่ยก็เราก็ต้องทำคลิปที่มันมีประโยชน์ขึ้นมาจริงๆ และก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจนะคะ เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านกฎข้อแรกของ YouTube ได้นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เนยด้วยนะคะ และถ้าเกิดอยากจะรู้เรื่องอะไร อยากให้เนยแชร์เรื่องอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ แล้วเดี๋ยวเนยจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ